สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูดอยเช่นเคยกับรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยนะครับ มาตั้งแต่สมัยไหนครับ คิดติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นับเวลาได้ก็ประมาณพันกว่าปีได้นะครับ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศชาติของไทยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสถาบันหลักได้เลยนะครับ ต่อไปคุณครูจะพูดถึงจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยนักเรียนเนี่ยต้องบอกความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยได้ สอง นักเรียนต้องวิเคราะห์ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยได้ สาม นักเรียนต้องตระหนักและเห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตยได้ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยมาเป็นเวลาช้านานนะครับ นักเรียนมีความผูกพันและลึกซึ้งกับสังคมไทย แล้วก็เหตุผลที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่กับสังคมไทยได้ แล้วก็เคียงคู่นะครับกันมาอย่างยาวนานเนี่ยเป็นเพราะว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงยึดถือหลักทศพิธราชธรรมในการปกครองประเทศทำให้ประเทศเนี่ยมีความสุขมีความสงบประชาชนกินดีอยู่ดีนะครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ได้ยึดหลักเกี่ยวกับทศพิธราชธรรมนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประการมีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบคุณครูจะพาไปศึกษาเกี่ยวกับหลักทศพิธราชธรรมที่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงใช้ในการปกครองประเทศมาอย่างยาวนานกันนะครับ นักเรียนสำหรับหลักทศพิธราชธรรมสิบประการนะครับ ที่สถาบันนะครับพระมหากษัตริย์หรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงใช้ในการปกครองประเทศนะครับหนึ่งนะครับ นักเรียนครับทานทานคือการให้ให้โดยไม่มุ่งหวังประโยชน์ตอบแทนนะครับข้อสองนะครับศีลนะครับก็คือความประพฤติที่ดีงามทั้งกายวาจาและใจนะครับสามนะครับบริจาคนะครับนักเรียนหมายถึงการเสียสละนะครับความสุขส่วนตนนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและสี่นะครับความซื่อตรง หมายถึงการ ดำรงตนนะครับอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ห้านะครับความอ่อนโยนหมายถึงการมีอัธยาศัยไมตรีนะครับมีกิริยาสุภาพนะครับนุ่มนวลมีสัมมาคารวะนะครับต่อผู้ใหญ่นะครับ สำหรับข้อหกนะครับคือความเพียรนะครับหมายถึงความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติงานโดยไม่ย่อท้อต่อความลำบากนั่นเองนะครับอ่าข้อที่เจ็ดความไม่โกรธนะครับหมายถึงอ่าไม่มุ่งร้ายผู้อื่นนะครับไม่อาฆาตไม่พยาบาทต่างๆนะครับในข้อที่แปด นะครับการไม่เบียดเบียนนะครับคือการไม่สร้างทุกข์นะครับให้แก่ผู้อื่นโดยการไม่นำของเนี่ยของผู้อื่นนะครับมาเป็นของตนโดยเจ้าของไม่ยินยอมเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าเราไปเอาของของคนอื่นโดยเจ้าของเขาไม่ยินยอมเนี่ยก็จะเกิดนะครับความทะเลาะวิวาทกันหรือว่าอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับในข้อที่เก้านะครับคือความอดทน ความอดทนต่อสิ่งต่างๆนะครับทั้งกายวาจาและใจนะครับและข้อสุดท้ายนะครับความยุติธรรมเนี่ยก็คือความหนักแน่นถือความถูกต้องเที่ยงตรงนะครับไม่มีอคตินะครับกับใครๆนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในความเป็นกลางนะครับซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านก็ทรงนำ หลักธรรมนะครับทศพิธราชธรรมเนี่ยเป็นธรรมในการปกครองประเทศนั่นเองนะครับ อ่าต่อไป อ่านักเรียนครับสำหรับความสำคัญนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะครับหนึ่งนะครับทรงเป็นประมุขของชาติทรงเป็นมิ่งมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยนะครับสองทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นชาติและความสามัคคีของคนในชาตินะครับสามนะครับทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้นะครับ สี่นะครับทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นนะครับให้แก่ชาตินะครับห้านะครับทรงทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆนะครับหกนะครับทรงนำความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆเช่นนำความเจริญจากต่างประเทศนะครับเข้ามาในประเทศเพื่อให้ประเทศเนี่ยมีการพัฒนานะครับให้เท่าทันนะครับกับประเทศทั่วโลกนะครับข้อที่เจ็ดนะครับทรงเป็นผู้นำในการพัฒนานะครับเราก็จะเห็นนะพระราชกรณียกิจนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งท่านเนี่ยก็ได้ทำนะครับโครงการนะครับ สี่พัน กว่าโครงการนะครับแล้วก็ ทำเพื่อนะครับให้กับประชาชนของเราเนี่ยอยู่ดีกินดีนะครับต่อไปคุณครูนะครับจะมี บทงานเพลงนะครับสองบทงานเพลงนะครับให้นักเรียนเนี่ย ได้ฟังนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปฟังบทงานเพลงกันเลยนะครับ ซึ่ง บทงานเพลงเพลงแรกได้แก่พ่อแห่งแผ่นดินนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังนะครับ
อัครศิลปินครองศาสตร์ครองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฝากฟ้าครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นลอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเริกฟ้าต้องปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย
อ่านะครับอ่าจากเพลงพ่อแห่งแผ่นดินนี้นะครับอ่าก็แสดงให้เห็นถึงนะครับพระปรีชานะครับความสามารถนะครับของพระบาทสมเด็จนะครับอ่าพระมหาภูมิพลนะครับอดุลยเดชนะครับมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งท่านเนี่ยได้ทำนะครับเพื่อประชาชนเพื่อปวงชนชาวไทยนะครับต่อไปนะคุณครูจะมีอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชานะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาในเพลงนี้นะครับ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาล ให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวินของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไกรภูมิพลมหาราชา
องค์สุริสีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดลประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานเงาหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแพรวพิพัฒน์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล
อ่านะครับ เพลงก็ได้จบลงไปนะครับ เพลงนี้ก็แสดงนะครับให้เห็นถึงพระปรีชาความสามารถนะครับทำให้ชาติไทยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีความเป็นปึกแผ่นนะครับ สงบร่มเย็นนะครับ ดังนั้นนะครับ คนไทยทุกคนเนี่ยจึงควรนะครับสำนึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ด้วยการตั้งใจทำความดีช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองนะครับ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีนะครับต่อพระองค์นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับ บ้านเมืองของเราเนี่ยก็เจริญก้าวหน้านะครับ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยมีความสุขนะครับ มีความสงบนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับอ่ะวันนี้นะครับในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เนื้อหานะครับก็ได้จบแล้วนะครับ ต่อไปคุณครูนะครับอาจจะมีนะครับใบงานนะครับให้กับนักเรียนเนี่ยทดสอบความรู้กันครับ สำหรับใบงานนะครับ นักเรียนนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับถ้าสแกนไม่ได้เนี่ยก็จะมีลิงก์ใบงานนะครับให้กดเข้าไปทำนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ย ใส่ชื่อนะครับนามสกุลนะครับเลขที่แล้วก็ห้องของตนเองนะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับซึ่งคำถามมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ที่คุณครูสอนมานะครับในเรื่องนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจนะครับทำใบงานนะครับ ซึ่ง ทำใบงานเสร็จแล้วนะครับก็ให้นักเรียนนะครับคลิกส่งให้ครูนะครับก็จบการเรียนการสอนนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอ จบการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ขอขอบคุณครับ